สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนำเสนอในหัวข้อเรื่องคอนกรีตพรุนที่ผลิตจากมวลรวมคอนกรีตรีไซเคิลร่วมกับถ่านชีวภาพและวัสดุนาโน เพื่อประยุกต์ใช้เป็นผิวจราจรคอนกรีตในเขตเมืองครับ โดยหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่กำลังให้ความสำคัญกันอยู่ทั่วโลกนะครับนั่นก็คือปัญหาปรากฏการณ์เกาะความร้อน ที่ส่งผลให้อุณหภูมิในพื้นที่มหานครเนี่ยมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณโดยรอบอย่างมีนัยยะครับ ซึ่งในกรุงเทพมหานครมีขนาดเกาะความร้อนมากถึง เจ็ด องศาเซลเซียสในช่วงหน้าแล้งครับ และยังมีอุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีสูงกว่าบริเวณโดยรอบอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด องศาเซลเซียส ซึ่งปัญหานี้มีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุผิวที่มีค่าอัลบิโดต่ำอย่างเช่น ยางมะตอยและก็คอนกรีตครับที่จะดูดซับความร้อนมากกว่าสะท้อนความร้อนออกไป รวมไปถึงมลพิษทางอากาศจากไอเสียรถยนต์ครับ และก็นอกจากปัญหาที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นเนี่ยกรุงเทพมหานคร และพื้นที่มหานครอื่นๆในประเทศไทยยังได้เจอปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกอย่างเช่นเสียงรบกวนจากการจราจร และก็ปัญหาน้ำท่วมขังถนนนั่นเองครับ โดยนวัตกรรมนี้เนี่ยจึงมีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ โดยการใช้คอนกรีตพรุนร่วมกับวัสดุคอมโพสิตนาโนซิงค์ออกไซด์และถ่านชีวภาพครับ ซึ่งตัววัสดุคอมโพสิตนี้เนี่ยมีกลไกในการเร่งปฏิกิริยาด้วยแสงที่ช่วยในการกำจัดมลพิษจากไอเสียรถยนต์ได้ครับ นอกจากนี้คอนกรีตพรุนยังมีโครงสร้างเป็นโพรงที่สามารถระบายความร้อนได้ดี มีความสามารถในการซึมผ่านน้ำและก็ยังสามารถดูดซับเสียงได้อีกด้วยครับ โดยประสิทธิภาพของคอนกรีตพรุนของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับคอนกรีตพรุนแบบทั่วไปเนี่ยถือว่าสูงกว่าเป็นอย่างมากครับ ซึ่งจากกำลังอัดที่ ห้าสิบห้าจุดแปด เมกะปาสคาลเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโครงสร้างทางทางวิศวกรรมโยธาด้านต่างๆ ได้ ตามมาตรฐานการก่อสร้างของกรมโยธาธิการและผังเมืองครับ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีคุณค่าเอ่อยังมีความคุ้มค่าทางด้านราคาสูงกว่าวัสดุแบบเดิมๆที่เรากำลังใช้อยู่อีกด้วยครับ ดังแสดงในตารางเลย ซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยครับจะมีประโยชน์ต่อทางภาครัฐและเอกชน ในการลดปัญหาการเกิดเกาะความร้อนครับในพื้นที่มหานครต่างๆ รวมไปถึงกรุงเทพมหานคร โดยการใช้นวัตกรรมนี้ที่มีความสามารถในการระบายความร้อน ซึมผ่านน้ำได้ ดูดซับเสียงได้ และสามารถกำจัดมลพิษทางจากไอเสียรถยนต์ได้ ซึ่งเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลยครับ นอกนอกจากนี้การใช้นวัตกรรมนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้คุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ในเขตเมือง หรือว่าคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่มหานครเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย และจากตลาดและจากกราฟนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ตลาดผิวจราจรแบบโดยใช้วัสดุแบบพรุนทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีมูลค่ามากเกือบถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ และมีอัตราการเจริญเติบโตที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มในการหันมาใช้วัสดุแบบพรุน และโอกาสการเจริญเติบโตในเชิงพาณิชย์ของนวัตกรรมนี้อีกด้วยครับ สุดท้ายนี้นะครับ นวัตกรรมนี้ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และโอกาสในการมีบทบาทสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาเกาะความร้อนที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก และจะทำให้เมืองของเราเย็นลงด้วยครับ ขอบคุณครับ